จังหวัดหนองคายจัดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี เมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่องค์การบริหารส่วนตำบลน้ำโมง อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคาย นายสมเกียรติ ตู้จินดา ปศุสัตว์จังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีสดุดีเทิดพระเกียรติศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี และเปิดโครงการปศุสัตว์ร่วมใจกำจัดภัยโรคพิษสุนัขบ้า ซึ่งจังหวัดหนองคาย โดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดหนองคายจัดขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายคมวุฒิธรรมสาร นายสัตวแพทย์ชำนาญการพิเศษกล่าวรายงาน มีหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ปศุสัตว์จังหวัด ปศุสัตว์อำเภอ ผู้นำท้องที่ ท้องถิ่น และประชาชนในพื้นที่ร่วมในพิธี เนื่องในวันที่ สี่ กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันคล้ายวันประสูติศาสตราจารย์ดอกเตอร์สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ และเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงาน ภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้า ตามพระปณิธานในการป้องกันควบคุมและกำจัดโรคพิษสุนัขบ้า เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ และเป็นการถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ หกสิบสี่ พรรษา กรมปศุสัตว์จึงกำหนดให้ดำเนินการโครงการดังกล่าวขึ้น ซึ่งได้กำหนดแผนการดำเนินงานระหว่างวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในพื้นที่ทุกอำเภอของจังหวัดหนองคาย เป้าหมายในสุนัขและแมวที่ด้อยโอกาส ด้วยการฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า ให้แก่สุนัขและแมวจำนวน สองพันห้าร้อย ตัว การผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวจำนวน เจ็ดร้อยห้าสิบ ตัว สำหรับกิจกรรมในวันนี้มีการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมว การฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้า การประชาสัมพันธ์ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคพิษสุนัขบ้า และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับโรคพิษสุนัขบ้า รวมถึงการปลูกจิตสำนึกการเลี้ยงสัตว์อย่างรับผิดชอบให้กับประชาชนด้วย
ไม่ให้อาบน้ำนี่ล่ะ ให้มาอาบน้ำแล้ว